นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้นไม่มีความจริงใดๆทั้งสิ้น กรุณาใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะคะป๋อรอให้ทีมงานทุกคนเข้าที่พักไปก่อนและไม่รอช้าที่จะเข้ามาในห้องพี่ทันทีพี่จ้านพูดขึ้นงั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะป๋อพูดขึ้นทันทีผมอยากอาบน้ำกับพี่อะเมื่อคืนเราก็ทำงานกันมาทั้งคืนแล้วนะฉันไม่มีแรงมาสู้รบปรบมือกับนายอีกแล้วนะฉันเหนื่อยน้องพูดพร้อมกับทำหน้างอแงทำงานเหนื่อยหรือว่าคุยกับสาวๆพวกนั้นจะเหนื่อยกันแน่พี่จ้านถอนหายใจแล้วพูดว่าเราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้วนะผมรู้ว่ามันคืองานแต่ผมก็หึงอยู่ดีแล้วก็น้อยใจด้วยพี่ดูไม่หึงผมเลยสักนิดพี่จ้านยิ้มพร้อมกับส่ายหน้าแล้วพูดว่าแล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าฉันไม่หึงเลยพูดจบพี่จ้านก็เดินไปอาบน้ำทันทีป๋อได้ยินพี่พูดแบบนั้นก็ยิ้มกว้างทันทีเดินวนอยู่หน้าห้องน้ำสักพักเลยลองเปิดประตูห้องน้ำดูและป๋อก็อยากตะโกนออกมาด้วยความดีใจเมื่อประตูไม่ได้ล็อกไม่รอช้าป๋อก็รีบเข้าไปหาพี่จ้านทันทีในขณะที่พี่กำลังถูตัวอยู่ป๋อก็เข้ามาโอบกอดพี่จากข้างหลังพร้อมกับบรรจงจูบต้นคอและแผ่นหลังขาวเนียนของพี่พี่พูดขึ้นทำไมมาช้านักล่ะแกล้งผมอีกแล้วนะพี่พูดพร้อมกับทำหน้าท้าทายน้องแกล้งเด็กน้อยหน่อยจะเป็นอะไรไปป๋อได้ยินพี่พูดแบบนั้นก็ใช้ลิ้นดันแก้มตัวเองพร้อมกับพยักหน้าแล้วพูดว่าเดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าผมเป็นเด็กน้อยหรือเปล่าเด็กน้อยคนนี้จะทำให้พี่คลางจนลืมชื่อตัวเองเลยล่ะเพราะว่าพี่จะเรียกแต่ชื่อผมพูดจบน้องก็จูบพี่ทันทีพี่ผลักน้องออกแล้วพูดว่าอย่าทำรอยนะเพราะต้องถ่ายงานอีกหลายวันน้องแค่พยักหน้ารับและดันพี่ติดผนังห้องน้ำและจูบพี่อย่างบ้าคลั่งตัดตัดตัดค่ะเดี๋ยวช่องแอดจะปลิวนะคะคือจะบอกว่ามันไม่ได้จบแค่นี้นะคะใครอยากรู้อยากเห็นก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้ในนิยายนะคะบอกเลยว่าฉากนี้พี่จ้านของเราแซ่บมากค่ะพี่จะเรียกผมเด็กน้อยอีกไหมพี่ตอบเสียงเบาอย่างคนหมดแรงฉันจะไม่เรียกฉันจะไม่เรียกนายแบบนั้นอีกแล้วกว่าพี่จ้านจะได้นอนก็แปดโมงเช้าชีวิตประจำวันของพวกเขาสองคนก็เหมือนเดิมไปถ่ายงานกลับที่พักป๋อก็มานอนห้องพี่ตอนแรกก็แอบช่วงหลังอีป๋อคนหน้านิ่งก็เดินเข้าออกห้องพี่ไม่แคร์สายตาทีมงานเลยพี่จ้านได้แต่กุมขมับอ่อนอกอ่อนใจไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยปล่อยเลยตามเลยป๋อถามขึ้นพี่ยังไม่ได้บอกผมเลยนะว่าพี่อยากไปเที่ยวที่ไหนพรุ่งนี้ทีมงานก็กลับกันแต่เช้าแล้วฉันอยากไปทุ่งดอกไม้ฟูราโน่นะครับตามบัญชาแม้จะแปลกใจอยู่เล็กน้อยว่าทำไมพี่จ้านถึงอยากไปทุ่งดอกไม้แต่อีป๋อก็ไม่ได้ถามอะไรออกไปทีมงานเดินทางกลับแต่เช้าโดยที่พี่จ้านให้เหตุผลว่าที่ยังไม่กลับเพราะอยากอยู่เที่ยวกับเพื่อนรุ่นน้องก่อนทีมงานทุกคนได้แต่พยักหน้าเข้าใจแม้จะแอบเมาท์มอยกันว่าเพื่อนอะไรนอนด้วยกันทุกวันเพื่อนอะไรตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋เพื่อนอะไรใช้โทรศัพท์ของกันและกันอย่างกับของตัวเองทีมงานคนนึงพูดขึ้นว่าโทรศัพท์ฉันน้องฉันยังไม่รู้ password เลยหลังจากนั้นทีมงานทุกคนก็กลายเป็นแฟนคลับคู่ ship ป๋อจ้านไปโดยปริยายเพราะทั้งคู่น่ารักและเหมาะสมกันมากเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันใครเห็นก็ต้องหลงรักทั้งนั้นหลังจากที่ส่งทีมงานขึ้นเครื่องกลับจีนเขาสองคนก็พากันไปกินอาหารเช้าก่อนที่จะขึ้นเครื่องจากโตเกียวไปฮอกไกโดใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วทั้งคู่ก็เช็คอินที่โรงแรมที่จองไว้พอเอาของเก็บเข้าที่เสร็จก็รีบเดินทางไปทุ่งดอกไม้ทันทีแล้วทั้งคู่ก็มาถึงทุ่งดอกไม้ฟูราโนในขณะที่ป๋อถ่ายรูปให้พี่ก็ถามขึ้นทำไมพี่ถึงอยากมาทุ่งดอกไม้นี่ล่ะก็เพราะว่าฉันคิดถึงเด็กผู้ชายคนนึงพอพี่จ้านพูดแบบนั้นป๋อก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันทีพี่คิดถึงเด็กผู้ชายที่ไหนเนี่ยพอพี่จ้านเห็นอาการของป๋อก็ยิ้มออกมาทันทีและพูดต่อว่าเคยมีเด็กผู้ชายคนนึงแอบชอบฉันเราไปทุ่งดอกไม้ด้วยกันแต่เขาไม่กล้าขอถ่ายรูปกับฉันไงเขาก็เลยสะพายกระเป๋าของฉันไปถ่ายรูปกับกลุ่มเพื่อนเขาเฉยเลยพอป๋อได้ยินพี่พูดแบบนั้นก็ยิ้มออกมาด้วยความเขินพี่แกล้งผมอีกแล้วนะจากที่ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดก็ยิ้มด้วยความดีใจเมื่อรู้ว่าคนที่พี่จ้านพูดถึงคือตัวเองป๋อพูดขึ้นถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่ช่วยทำให้ความหวังของเด็กน้อยคนนั้นเป็นจริงได้ไหม คือการได้ถ่ายรูปกับพี่ท่ามกลางดอกไม้แห่งนี้ไม่ใช่ในฐานะคนที่ผมแอบชอบแต่ในฐานะเมียทันทีที่ป๋อพูดจบพี่จ้านก็ฟาดมือลงมาที่ต้นแขนของ 王一博ทันทีพูดบ้าอะไรของนายเนี่ยแล้วพี่จ้านก็หันมองทางอื่นด้วยความเขินป๋อแกล้งทำหน้าหงอยแล้วถามว่าแล้วเราเป็นอะไรกันล่ะแฟนไงแค่แฟนเข้าใจไว้ด้วยพี่จ้านย้ำสถานะของตัวเองกับคนตรงหน้าอีกครั้งก่อนที่จะหันไปให้ความสนใจกับดอกไม้ต่อเพราะไม่อยากถกเถียงกับคนที่พยายามยัดเยียดคำว่าเมียให้กับเขาอีกแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป๋อเรียกเขาแบบนี้แต่มันก็อดเขินไม่ได้พี่จ้านได้แต่ทำปากขมุบขมิบแล้วบ่นในใจว่าเด็กบ้านี้เรียกฉันว่าเมียอยู่ได้ใช่ที่ต้องบ่นในใจเพราะว่าป๋อไม่ชอบให้เขาเรียกว่าเด็กก็เลยต้องบ่นในใจไม่กล้าพูดให้ป๋อได้ยินพี่จ้านไม่กล้าเรียกป๋อว่าเด็กน้อยแต่ยกเว้นตอนจะยั่วน้องนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะอีกตอนหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะที่หายไปนานเพราะว่าแอดก็เอาสองตอนมารวมกันนะคะเพราะว่าตอนที่แล้วมันก็เป็นฉาก เอ็น ซี อะเนาะมันก็เล่าไม่ได้ส่วนใครที่อยากรู้ว่าพี่จ้านของเราร้อนแรงแค่ไหนก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้ในลิสต์เลยนะคะทุกคน